ออนไลน์มันคือทุกวันคุณฟังดีๆนะ ถ้าคนเขามีปัญหา หรืออยากให้คุณแก้ไขปัญหาเขามาค้นชื่อคุณในแพลตฟอร์มในแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วเจอหน้าคุณเขาจะดูว่าเฮ้ยคนเนี้ยลงคลิปล่าสุดเมื่อไหร่นี่คนใน TikTok จะเป็นแบบนี้ฮะถ้าคนนี้ทำคลิปต่อเนื่องลงคลิปทุกวัน คุณได้ใจลูกค้าไปเต็มๆเพราะคุณยังลงคลิปอยู่เข้าใจไหมฮะคุณมีโอกาสปิดการขายได้เยอะกว่าคนที่นานๆลงคลิปทีนี่เรื่องจริงนะเขาจะดูว่าคุณลงคลิปล่าสุด วันไหนแค่หนึ่งอาทิตย์ใน TikTok เนี่ยมันก็นานมากเลยนะเพราะอะไรเพราะถ้าคุณไม่ active ถ้าคุณไม่อัปเดตเขาจะไปดูคนอื่นเขาจะไปซื้อกับคนอื่นเพราะฉะนั้นสำคัญในโลกออนไลน์การลงคลิปทุกวันได้มันโคตรสุดยอดแค่นี้ก็สำเร็จได้แล้วนะอย่าไปนับว่ายอดวิวฉันจะต้องเป็นแสนยอดวิวฉันจะต้องเป็นล้านลงคลิปไปโอ้คนทั้งประเทศจะต้องมาดูห้องฉันไม่ใช่คุณตัดสินใจจากการที่คุณโอเคลงคลิปเสร็จนับความสำเร็จให้ตัวเอง yes จบ แล้วก็ทำคลิปต่อไป นี่แหละความสำเร็จจริงๆคุณได้เก่งขึ้นคุณกล้าพูดคุณกล้าแสดงออกโอเคปะใคร get พิมพ์ get